สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนหาคาทาลูติดสถานะ Solarbalze นะ ซึ่งมันทำยากมากเลยนะ แต่ว่าตอนนี้เขาได้มีการปรับเปลี่ยนแล้วนะทำให้เราเนี่ยสามารถตกคาทาลู Solarbalze เนี่ยได้ง่ายขึ้นมากเลยนะ โอเคครับ ส่วนวิธีการหานี่ ทุกคนจะต้องเคลียร์ถ้ำสีฟ้าให้เสร็จก่อนนะ แล้วจากนั้นก็ไปถ้ำสีแดงนะ ในส่วนของ Wicked Fang Rod เนี่ยจะขายอยู่ที่ถ้ำสีแดงนั่นเองนะ จะอยู่ข้างบนนะ เดินขึ้นไปเลย โอเคครับ นี่เราเจอแล้ว Wicked Fang Rod จะขายอยู่ตรงนี้นะ ในราคา 400,000 บาท ซึ่งเราจะต้องกดโทเทมสุริยุปราคาก่อนนะ ถึงมันจะซื้อได้นะครับ ต้องให้เป็นตอนกลางวันแล้วก็กดสุริยุปราคา จึง ถ้าเรากดแล้วนี่เบ็ดมันจะส่องแสงนะครับ เห็นไหม แล้วก็จะมีราคาขึ้นด้วย ถ้าเราไม่กดเนี่ยเราจะซื้อเบ็ดไม่ได้นะ อย่าลืมด้วยล่ะ จะต้องเป็นกลางวันแล้วก็กดสุริยุปราคาถึงจะซื้อเบ็ดได้นะ อันนี้ผมก็ซื้อมาแล้วล่ะ เรามาดู status ของเบ็ดนี้กันสักหน่อยนะ เริ่มจากดึงเร็ว 95% ดีมากเลยนะ โชคให้มา 140 control ไม่มีนะ 0 ยืดหยุ่น 15 แล้วก็ max infinity น้ำหนักนะ ซึ่งถือว่าดีเลยแหละ ส่วนความสามารถพิเศษก็คือมีโอกาส 30% ที่เราจะติดสถานะ Solarbalze นั่นเองนะ ซึ่งก็คือสถานะนี้นั่นเองแล้วเราจะมีโอกาส 30% ที่จะได้ Solarbalze นั่นเองนะ อันนี้ก็ไม่ได้ยากแล้วเนาะเราไม่จำเป็นต้องไปรีตอนกลางวันแล้วเนาะ กดตอนกลางคืนมันก็ได้แล้ว เอาละครับ ในตอนนี้คาทาลูชั้น 2 เนี่ยผมก็ summon เจอมันแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องตกตอนกลางวันแล้วก็ใช้สุริยุปราคาแล้วนะ ตอนนี้เราสามารถตกตอนกลางคืนแล้วก็กดออโรราได้ ซึ่งมันจะง่ายขึ้นมากนะ เดี๋ยวผมจะตกให้ดูฮะ เบ็ดตัวนี้มีฟันปลาด้วยนะ แต่ว่าแถบมันสั้นไปหน่อยฮะ จะใช้เพิ่มหลอดก็ได้นะ อย่างนี้ก็โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับ ไม่รู้จะติด Solarbalze หรือเปล่านะ โอกาส 30% นะ ติดไหมติดไหมติดไหม ไม่ติดนะ ได้อยู่ได้อยู่ฮะ หาไม่ยากเท่าไหร่นะตอนนี้ มันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ โอกาสติด 30% นะสำหรับเบ็ดนี้ใช้ออโรราช่วยได้ แบบนี้ก็หาไม่ยากแล้วนะ มีฟันปลาด้วย โอเค ตัวนี้ได้ไหม ได้ไหมได้ไหมได้ไหม แป๊บเดียวก็เจอแล้วนะ ใช้ออโรรา Solarbalze Solarbalze เอาไม่ใช่เว้ย อันนี้เผาไหม้นะ เกือบแล้วเกือบแล้ว มาตัวที่ 3 ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะ Solarbalze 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 เรียบร้อยคุณผู้ชมได้แล้วครับ นี่เห็นไหม Solarbalze คาทาลูแป๊บเดียวตกแค่1ออโรราเท่านั้นครับ เป็นไง แบบนี้ก็ปั๊มประตูบอสได้สบายๆแล้วนะ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมการตามหาคาทาลู Solarbalze แบบใหม่อย่างง่ายเลยเนาะ ไปตกกันได้นะครับ ผมสอนไว้หมดแล้วเนาะ บ๊ายบาย